สวัสดีครับพี่น้อง ปะสาเด็กบ้านนอกครับ มื้อนี้ ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่วัด ทุ่งประทาย นะครับตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้อง วันนี้ เราจะมา
นะครับจากภาพที่เห็นนะครับณตอนนี้นะครับกับ
มาร่วมงานนะครับของเป็นมันเป็นงานอ่า
หน่วยงานต่างๆ เพิ่นกับขมักเขม้นนะครับจัดเตรียมสถานที่นะครับ
ออกหน่วยอำเภอยิ้มนะครับ
ที่ ที่ออก
<coughs> ก็เลยได้ย่างมาเห็นนะครับ
ให้บริการพี่น้องบ้านเฮานะครับ กับมี
มี
ลูกหลานนักศึกษานะครับกับมาค่อยให้บริการนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลายปาง
ตอนนี้นะครับทาง
นะครับ
โรงพยาบาลกันทรลักษ์นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับโรงพยาบาลกันทรลักษ์เปิดให้บริการแล้วนะครับ
นะครับ
เปล่ามาเด้อครับพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดจะตรวจโรค
วันนี้ก็มาเห็น นี่น่าจะเป็นหลัก
อยาก นวดแผนโบราณนะครับ
เสาอโศกนะครับ
มาให้บริการได้นะครับ
เสาอโศก
ออกมารับบริการได้นะครับ
พี่น้อง ก็เยี่ยมชมนะครับ ในโบสถ์น่าจะมีการทำพิธีนะครับ จะมีการบวชหรือเปล่า ตอนนี้ทำพญานาค มีโอกาสมาครับ
สำหรับ พี่น้องผู้มาฮอดแล้วนะครับกับ
อืมตอนนี้จะเป็นช่วงสงกรานต์ครับก่อเจดีย์ทราย
ลานจอดรถนี่นะครับ กับ แลนหาเบื้องหมองจอดได้นะครับทั้ง ทั้งลานทั้งเม่นนะครับลานก็ขีดทั้งเม่นก็ขึ้นจอดได้นะครับขึ้นจอดได้เลยนะครับ
จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าห้องไม้มองใด ที่ สะดวกก็เตรียมเข้าไปจอดได้เลยนะครับเตรียม
ตากับวัดทุ่งประทายครับ
สำหรับลานทางน้ำประปานะครับที่เฮ็ดไปแล้วนะครับพี่น้องก็เข้าไปจอดได้เลยนะครับ ปลอดภัยนะครับ
อืม
บ่มี
หลวงปู่
เศษน้ำเศษหยังนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
ถือเป็นวัดใหญ่ครับ นะครับ
สำหรับพี่น้องนะครับที่มีกับเข่ามานะครับกับเข่ามาเตรียมถวายเพล
เดือดแสงนี่
ก็ เอาไป
ยานะ ครับ อืมกลางเป็นน้ำ ครับเย็นดีครับตอนนี้ครับมีน้ำมียังครับ ครับเดี๋ยวสิมาช่วงนั่งทาครับ ครับพี่น้อง
ท่านผู้ช่วยทวดจีวรมา
กสิภาเยี่ยมชมนะครับวัด วัด วัดทุ่งศรีประทายนะครับ เนี่ยครับโอ้โหวัดประทาย ก็จะมีงานครับวัดนี้ โอ้มะขามอ่อนครับ ขามอ่อน ก็ จะจะมีงาน อาจจะเป็นยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับ โอ้ กำลังเตรียมงานครับ ทางเขา สวยงามมาทำบุญได้นะครับพี่น้องเดี๋ยว อยู่วัดทุ่งศรีป่าท้ายครับ จัดงาน เตรียมงานโอ้จัดสมทางเขาเด็ดสวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้สมัยนี้ มีหอดโคมไฟจีนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอลองเสียงก่อนนะครับ
อำเภอยิ้มครับพี่น้องก็มาตรวจรักษานะครับ อำเภอกันทรลักษ์ โรงพยาบาลกันทรลักษ์ครับ นี่คุณหมอแขวนะครับ คุณหมอแขวคนสวยครับ
ที่เผลอที่เผลอ
ครับผม นี่คุณหมอฟันคนสวยนะครับของโรงพยาบาลกันทรลักษ์ครับ
แหมไล่สดมาดิไล่สดแน่ๆเลยเนี่ยเฮ้ย จริงเหรอ
ไปกันทรลักษ์นะครับออกหน่วยอำเภอยิ้มนะครับ มาหลายๆครับคุณหมอรับนะครับ
ไม่ค่ะ
โดยเฉพาะถอนฟันนะครับคุณหมอคุณหมอพร้อมตลอดเลยครับ นี่ก็เป็นสัจกรรมนะครับจ่ายยาครับ ครับ นี่ก็เป็น แพทย์แผนไทยครับ แผนไทยยายาสมุนไพร นวด ตาประกบสมุนไพรครับผม มัวหลายครับ ทหารผ่านยี่สิบสาม โอ้มีผ้าห่มมาแจกครับนำ ตัดผมฟรี สำคัญ เรือนจำอำเภอกันทรลักษ์นะครับ
อยู่บ้านใด
ของงานนะครับ
ก็อยู่สมาคมนั่นแหละ
ขายของ
กันทะลักแล้ว
พื้นบ้านชุมชนนะครับ วัดหนึ่ง
เดี๋ยวมายังของขับยืนก็น่าเธอคืออยู่นำอย่าง
อืมป่าทุ่งประทาย นี่เป็นของอบตครับผม
พักยายไปเก็บ
ของ
ในที่บ้านใจมีแต่หมอฟัน ตัวสุขภาพ
สินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ มัดย้อมดินภูเขาไฟผ้าดินภูเขาไฟกันทรลักษ์นะครับ
ค่ะผ้าคลุมไหล่ค่ะ
เป็น
ผ้าย้อมดินภูเขาไฟค่ะ
ผ้าย้อมดินภูเขาไฟกันทรลักษ์นะครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะกันทะลักค่ะ ผ้าย้อมดินภูเขาไฟเมืองกันทะลัก สมไทยเลยค่ะ
สวยๆค่ะ สวยๆสวยไม่แพ้ใครเลยนะคะ สวยไม่จางด้วย
สวยไม่จาง
ค่ะ มีโลโก้ด้วยค่ะ มีโลโก้ค่ะ
เบอร์โทรนะครับ
ใช่ มีเบอร์โทรมี
คนที่สนใจนะครับ
เจ๊ก็โปรยชวนมาด้วยนะลูก
ต่อไปตำบลตะกาด
ค่ะตำบลตะกาดอำเภอกันทรลักษ์เรานี่แหละ ของดีเมืองกันทรลักษ์ สนใจติดต่อได้ที่บ้านซำตะลมนะคะ
ซัมตาโล
ใช่ค่ะตำบลตะกาดค่ะ ซำตะลมตำบลตะกาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
น้องพัดลมแอร์น้องมายังคะ แล้วสายล่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ